คือก็ต้องบอกงี้ครับว่า ผมกับคุณประสิทธิ์ชัย เราเคยแสดงความเห็นกันเรื่องกัญชาเนี่ยมาแล้ว ก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจให้มันตรงกัน อันแรกก่อนเรื่องของกัญชาแนวคิด ของกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านสมศักดิ์เทพสุทินนั้นที่จะนำกลับเข้าเป็นยาเสพติดเนี่ย ยังไม่มีวาระนี้เข้ามาพูดคุย ผมจำได้ว่าเมื่อ สักสัปดาห์ก่อนนะครับมีตัวแทนของกลุ่มกัญชามาพบผมแล้ว ผมก็พูดชัด พอสมควรแล้วว่า ในขณะนี้สิ่งที่กระทรวงทำเนี่ยทำเพราะเหตุผลอะไร นั่นหมายความว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ย ก็ต้องดูที่ มาตรฐานของสังคมเองด้วยเหมือนกันว่ามีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแต่ณขณะนี้เนี่ย สิ่งที่จะเป็นแนวทางในการที่กลับเป็นยาเสพติดเนี่ยยังไม่ถึงเวลานี้ นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการที่กัญชาในขณะนี้ ผมว่ายังไม่กระทบกับการที่ พวกเราที่ใช้กัญชาอยู่นั่นนะก็ อาทิเช่นจะฟังผมพูดไหม ฟังไหมครับ ถ้าฟังผมจะพูด เออถ้าฟังผมจะพูด ไม่ผมไม่ได้ใจร้อนแต่ความว่าหมายความว่าผมกำลังพูดอยู่แล้วท่านก็สวนมา เมื่อสักครู่นี้ผมยืนฟังคุณประสิทธิ์ชัยพูดผมไม่ได้พูดสักคำ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ ขอยืนยันกับพวกเราเหมือนกันว่า ผมไม่เคยปฏิเสธครับว่ากัญชาเนี่ย มันมีส่วนดีในเรื่องทางการแพทย์ในเรื่องการดูแลรักษาคนผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิม นะครับดังนั้นเนี่ย ส่วนเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของ คนที่ใช้แล้วมันได้ประโยชน์อย่างไรแต่ถามว่ามันมีคนที่เขา มีผลกระทบเกิดขึ้นไหมก็ต้องยอมรับครับว่ามันมีจริงที่คุณประสิทธิ์ชัยเมื่อสักครู่ถามผมว่ารอบตัวของคนที่อยู่ในกระทรวงเนี่ยมีใครมีผลกระทบหรือเปล่า ไว้คุณประสิทธิ์ชัยคุยกับผมส่วนตัวแล้วผมจะบอกเองว่ามีหรือเปล่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันแต่ว่าผมไม่อยากที่จะพูดเพราะมันอาจจะไปกระทบต่อคนอื่นเขานะครับแต่ผมบอกว่าผมยืนยันว่ามี เพราะว่าผมก็พูดไปในรายการทีวีแล้วเหมือนกันว่ามันมีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่เป็นแต่เพียงว่าเป็นเรื่องความรู้เท่าไม่ถึงการของคนที่เขาใช้เราต้องยอมรับเหตุผลนี้ซะก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ การที่จะต้องมีคุณหมอหรือใครก็แล้วแต่ที่มีการควบคุมเนี่ยเขาก็เอาไว้สำหรับควบคุมคนที่ต้องใช้แล้วอยู่ในความดูแลของแพทย์เนี่ยเราก็จัดกลุ่มไว้อยู่ทั้งหมดเจ็ดลักษณะอยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่า ความเป็นจริงเนี่ยผมมีไอเดียหนึ่งผมพูดกับผ่านกับทาง น้องๆที่วันนั้นมาพบผมครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับว่า อย่างคุณประสิทธิ์ชัยเป็นคนที่ใช้กัญชา นะครับคุณประสิทธิ์ชัยเป็นคนที่มีความรู้ความชำนาญ แล้วก็รู้ว่ากัญชามีประโยชน์อย่างไร อย่างที่ผมบอกอะลองไปดูในวงเล็บหนึ่งในเรื่องของหมอพื้นบ้านเนี่ยนั่นหมายความว่าคุณเองก็สามารถที่จะ ปวารณาตัวเองขึ้นมาเป็นคุณหมอพื้นบ้านก็ยังทำได้ด้วยซ้ำเพราะอะไรครับเพราะคุณมีกลุ่มเครือข่ายที่คุณสามารถดูแลกันเองได้นั่นมันเป็นช่องทางหนึ่งลองไปศึกษาเรื่องของหมอพื้นบ้านว่าทำไมเขาถึงมีวงเล็บนี้อยู่เพื่ออะไรถ้าวันหนึ่งคุณประสิทธิ์ชัยเป็นหมอพื้นบ้านคุณก็สามารถที่จะเข้าใจคนที่ใช้กัญชาเนี่ยคุณก็สามารถที่จะทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของการควบคุมเนี่ยมันก็เป็นมาตรการหนึ่งที่รัฐต้องมีความจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการในการควบคุมนะครับอันนี้ก็พูดถึงในเรื่องของเหตุผลก่อนแต่ว่าในรายละเอียดที่เราจะต้องมาพูดคุยกันที่เมื่อสักครู่เนี่ยอธิบายความมาเนี่ยบางอย่างผมก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับเพราะว่าอย่างเช่นแกอยู่ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยผมไม่ได้ไปอยู่กับเขาผมก็ไม่ทราบว่าเขามีข้อโต้แย้งกันอย่างไรแต่ผมเอาเข้าใจในลักษณะที่ส่งมาประมาณสักสามประเด็นที่มีอยู่เนี่ยผมบอกว่าผมก็ต้องรับมาเพื่อที่จะพูดคุยหารือกันในระดับกระทรวงว่าทางคุณเองมีข้อคิดเห็นอย่างไรที่จะต้องเอ่อพูดคุยกันในเรื่องนี้อันต่อมาคือกัญชาในเวลานี้เนี่ยน้องๆก็ถามว่า พอไปสูบแล้วมีตำรวจจับผมบอกจับไม่ได้เพราะกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดดังนั้นผมก็ยืนยันเหมือนเดิมครับว่าวันนี้ยังไม่ได้เป็นยาเสพติดใครมีไว้มันก็ไม่ได้เป็นความผิดแต่ถ้าคุณมีไว้สักกระเป๋าเจมส์บอนด์หนึ่งมันก็คงไม่ถูกนะ ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจในเหตุและผลด้วยนะครับแต่ถามว่าปลูกได้ไหมก็ปลูกได้เขาไม่ได้ห้ามคุณปลูกนี่คุณปลูกได้คุณใช้ได้คุณก็ยังใช้ได้อยู่ปกติเป็นแต่เพียงว่าคุณใช้แล้วก็คุณก็ใช้ของคุณที่คุณจะ อ้าวก็เนี่ยพอเวลาผมพูดแล้วคุณก็ไม่ฟัง อ่ะคุณหันไปดูสิข้างหลังเขาไม่อยากฟังใช่ไหมถ้าไม่ฟังผมจะได้รับหนังสือแล้วกลับขึ้นห้องไป เออก็ฟังสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ถึงได้บอกไงว่า สิ่งที่เรากำลังอธิบายเราอาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันบ้างแต่ผมก็เชื่อว่ามันยังอยู่ในสโคปที่ พวกเรายังเดินต่อไปกันด้วยกันได้นะครับอย่างกรณีที่เราไปดูเรื่องร้านกัญชาอะไรทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าผลกระทบที่มีอยู่ก็คือว่ามันมีเช่นอย่างเยลลี่กัญชาที่เราไปเจอมาแล้วน้องๆเยาวชนที่ไม่รู้จัก เอาไปกินอย่างเนี้ยล่าสุดที่เด็กสองขวบไปกินซึ่งคุณพ่อก็เป็นคนโพสต์เองนะครับน้องกินไปตั้งสิบเม็ดเนี่ยแล้วน้องก็หมดสติไปไอ้อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นผลกระทบเราต้องมีมาตรการในการที่จะต้องมากำกับดูแลควบคุมมันต้องคู่ขนานกันไปครับอยากให้พวกเราชาวกัญชาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนอารมณ์ศิลปินอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มี มีความเข้าใจใช่ไหมครับเราอดทนที่เราจะต้องเดินผ่านสิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันผมเป็นคนที่ยอมรับในส่วนที่เป็นอยู่ตรงนี้ได้ผมไม่เคยปฏิเสธครับว่ากัญชาไม่มีประโยชน์นะครับเพราะมีหลายคนที่ ใช้กัญชาในการที่จะหยดเพื่อให้ตัวเองนั้นนอนหลับอันนี้นี่ก็เป็นความจริงที่ที่มีอยู่นะครับเราไม่เคยปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ผมเลยอยากให้ไม่ต้องมีการมามองในเรื่องวาทกรรมอะไรทั้งหลายหรอกครับเพราะว่าพวกผมมาเนี่ยก็ต้องการทำประโยชน์ให้ดีที่สุดสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่มีเป้าหมายอื่นนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาบอกว่าเอ๊ะแล้วตัวอื่นมีไหมกระท่อมกระท่อมผมดำเนินการอะไรที่ผิดกฎหมายจับหมดนะครับอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายเราก็ไม่ว่ากันนะครับอย่างอย่างตัวกระท่อมเองผมก็มีมาตรการในการที่จะจะดำเนินคดีเหมือนกันกับคนที่ ทำกระท่อมที่ไม่ถูกต้องนะครับเราก็เราก็ดำเนินการเพราะฉะนั้น ข้อที่ส่งเรื่องมานะครับของคุณประสิทธิ์ชัยเนี่ยผมขออนุญาตไม่ได้ลงรายละเอียดแต่พูดคร่าวๆณขณะนี้ก่อนว่ามันยังไม่กระทบกับพวกท่านที่ยังใช้อยู่นะครับก็คือตรงนี้แต่เพียงแต่ว่าพวกท่านก็ต้องช่วยเราในเรื่องของการที่จะช่วยดูแลสังคมกันอย่างไรที่มันไม่มีผลกระทบพวกท่านบอกว่าท่านไม่มีปัญหาเรื่องตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกไงว่าท่านฟังในกลุ่มของพวกที่ที่ใช้อยู่เนี่ยมันไม่พบปัญหาหรอกครับแต่ถ้าฟังในกลุ่มที่มันเป็นประชาชนอีกฝั่งหนึ่งล่ะที่เขาเขาบอกเขาได้รับผลกระทบต้องยอมรับว่ามันมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่เป็นแต่เพียงว่าส่วนการที่จะเข้ามาร่วมในเรื่องการแสดงความคิดเห็นก็เป็นได้ทั้งหนึ่งเข้ามาร่วมกันหรืออันที่สองเสนอความเห็นมาเป็นเป็นเอกสารมาเราก็เอาไปให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะแก้ไขปัญหาตรงส่วนนี้ได้นะครับอยากสร้างความเข้าใจให้รับรู้ก่อนว่า ที่จะบอกว่ากัญชากันตอนนี้จะดึงกลับเป็นยาเสพติดผมไม่รู้ว่าใครพูดแต่ว่าผมยังไม่ได้ยินเขาพูดกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลเรื่องนี้นะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ยังเป็นเลขานุการรัฐมนตรีอยู่นะครับก็จะคอยติดตามเรื่องนี้ให้พวกเรานะครับต้องบอกเรื่องนี้ก่อนเพื่อให้พวกเราเนี่ย สบายใจนะครับว่ายังไงก็ตามผมก็ยังยืนยันว่ากัญชายังมีประโยชน์ในทางการแพทย์กัญชามีประโยชน์สำหรับบางคนนะครับแต่บางคนที่เขาแพ้กัญชาก็มีนะครับหรือคุณดูนะวันนี้อย.เนี่ยเขาเอาผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากกัญชาเนี่ยมีต้องหกร้อยกว่าชนิด นะครับวันนี้ที่เขาเอามาขายอยู่เนี่ยแล้วเขาอนุญาตไปแล้วเนี่ยแสดงว่าอะไรเขาไม่ได้ปฏิเสธทั้งหมดนะครับมีสินค้าหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำใช่ไหมเอ่อเรื่องของอาหารเนี่ยมีทั้งหมดตั้งหกร้อยกว่าชนิดถ้าเขาปฏิเสธคุณกระทรวงสาธารณสุขเขายกเลิกคุณไปหมดแหละเขาต้องต่อต้านทุกเรื่องนี่เขาไม่ได้ต่อต้านอยู่แล้วแต่ว่าบางอย่างเราอาจจะต้องสร้างความรับรู้และและความเข้าใจไม่เป็นไรครับผมมีลายลายมีลายกลุ่มของน้องๆเนี่ยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันที่มันได้ข้อข้อคิดเห็นที่มันชัดเจนมากขึ้นเนี่ยผมพยายามจะเร่งทำให้นะครับก็อย่างที่บอกอะแต่ท่านจะแสดงออกด้วยการพูดคุยปราศัยทำความเข้าใจกันอย่างไรวันนี้ผมถือว่าผมมาสะท้อนให้ฟังอีกมุมหนึ่งไปแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะพวกเราจะได้ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยกันคือยังไงก็ตามเนี่ยก็มาทวงเอาที่ผมได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ต้องมาทั้งหมดก็ได้เกรงใจพวกเราทุกคนมาคนสองคนผมรับฟังอยู่แล้วเพราะผมอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับผมเป็นคนที่ทำงานติดกระทรวงอยู่แล้วนะดังนั้นก็ฝากพวกเราก็แล้วกันว่า สิ่งที่พวกเราฝากไว้ผมก็ขอฝากกลับเหมือนกันว่าทำอะไรก็ตามถ้าเราไม่ไปไม่ไม่กระทบสิทธิ์ซึ่งกันและกันเนี่ยทุกอย่างมันก็เดินไปด้วยกันได้ใช้เหตุและผลคุยกันถ้าจะเป็นชาวกัญชาที่สมบูรณ์ได้ก็ต้องเป็นชาวกัญชาที่มีเหตุผลถ้ามีเหตุผลคุยกับผมได้ทุกเรื่องแต่ถ้าไม่มีเหตุผลเราไม่ต้องคุยกัน มันเป็นอย่างนั้นคิดว่าเหมาะสมนะผมเอาสั้นๆเท่านี้นะคุณประสิทธิ์ชัยนะโอเคขอบคุณมากนะเอาเอาตามนี้ขอบคุณนะครับ
ขอขอนิดนึงได้ไหมคะ
ท่านเลขาครับ ถ้าท่านจะ ปลดล็อกเนี่ย ท่านไป ในระหว่างท่านเดินสามารถเดินขึ้นได้เลยครับผมพูดเฉยๆอย่างนี้ครับท่านที่มันเป็นคือที่ท่านบอกว่าเราปลูกได้สูบได้มันเป็นข้อเท็จจริง แต่สิ่งที่เราอยากให้แก้ประกาศกระทรวงมีสองเรื่องครับ แล้วท่านยืนยันว่าไม่เป็นยาเสพติดนี่ว่าถือว่าเป็นเรื่องดี เรื่องแรกครับสเปคการปลูกท่านต้องปลดล็อกออกแต่ถ้าท่านอยากจะให้ดอกกัญชาเข้าสู่ผู้บริโภคและปลอดภัยท่านออกมาตรการตรวจดอกมาครับแต่อย่าไปออกมาตรการสเปคการปลูกเพราะมันกำกับคนอื่น
ไอ้สิ่งที่ที่คุณประสิทธิ์ชัยพูดถึงเรื่องการผลิตหรือการปลูกเนี่ยตรงนี้เป็นรายละเอียดเราต้องมาคุยกันหลักมันมีก่อนเรื่องการควบคุมจำเป็นต้องมีเพราะกัญชาในหลายๆร้านเนี่ยมันมีผลกระทบเยอะเช่นกัญชามี มีเอ่อ เขาเรียก เชื้อราเกิดขึ้นไปตรวจมาแล้วมันเจอกัญชาที่มันมี การเร่งดอกเร่งเร่งใบที่มันเกิดจาก สารสารอื่นที่เป็นพวกยาฆ่าแมลงทั้งหลายแล้วก็กัญชาลักลอบเนี่ยมันมีเพราะถามว่าเราก็ควรจะต้องได้สิ่งที่มันเป็นของที่ดีเอาไว้ใช้นะครับผมขออนุญาตบอกกับทางคุณประสิทธิ์ชัยผ่านตัวแทนเราทุกคนแหละว่า สิ่งที่เราคิดมันเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเราทั้งนั้นทั้งนั้นเหมือนกันแต่ในสิ่งที่พวกเราคิดมันก็คือการป้องกันไม่ให้สังคมเกิดความเดือดร้อนอีกด้วยเช่นเดียวกันเราต้องทำทั้งสองมิติควบคู่กันไปก็เปิดใจให้กว้างหน่อยก็แล้วกันนะเอาตามนี้นะโอเค
หนูหนูขอสุดท้ายนะคะ หนูขอสุดท้ายค่ะ อ่าเรื่องของใบแพทย์ค่ะ ตอนนี้ท่านช่วยไปจัดการเรื่องของระบบในการตรวจสอบได้ไหมคะ ตอนนี้ไม่สามารถตรวจสอบแพทย์ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั้นๆนะขออภัยเรื่องใบรับรองแพทย์หรือการออกใบรับรองแพทย์เนี่ยคุณหมอเนี่ยเขาเรียนจบมาเนี่ยถ้าคุณหมอคนหนึ่งที่เขาจะ
เดี๋ยวหนูส่งให้ค่ะมีเยอะค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรคืออย่างนี้ มีที่คุณหมอที่มันมันจริงไม่จริงเราต้องจับมาตรวจสอบแต่ถ้ามีเนี่ยเอามาแล้วเมื่อไหร่
มีเยอะค่ะแล้วตรวจสอบไม่ได้ค่ะตอนนี้ไม่มีระบบตรวจสอบค่ะ
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวส่งเข้ามาเพราะว่าเรามีไลน์ให้ละ
ทำไมแต่แต่อย่างนั้นเนี่ยระบบในในเชิงของประชาชนไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าคุณเป็นหมอจริงกันหรือเปล่า
อ่า ก็นี่ไงไม่เรื่องหมอจริงตรวจได้หมอจริงตรวจได้เข้าเข้า
อ่าเป็นแค่แผนปัจจุบันค่ะ แต่แผนไทยไม่มีค่ะ ปี สองห้าหกหกเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรหลังจากนั้นเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะ
ส่งรายชื่อมา
อ่ะ
นะ
หนูหนูมีทั้งเว็บไซต์ค่ะมีทั้งขายออนไลน์
เอาโอเคเอาตามนี้
มีทั้งอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
งั้นพวกเราพวกเราว่าไปเพราะพอผมเข้าใจแล้วเรื่องพวกนี้นะโอเคนะ
เดี๋ยวส่งไปให้ท่านเลยค่ะ ช่วยตอบกับหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตองเจ